ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History ประวัติศาสตร์ทางเลือกของเรากันอีกครั้งนะครับ และใน EP นี้เช่นเคยครับ ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในประวัติศาสตร์ มาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ หลายท่านคงจะรู้จักศึกครั้งนี้ดีนะครับ นั่นก็คือศึกที่เกิดขึ้นในสงครามคราเสกรุงครั้งที่ 2 ก็คือศึกของบ้านบางระจันหรือบ้านระจันนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าศึกครานี้ปรากฏชื่อบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์หลายคนเลย ทั้งฝ่ายไทยเองไม่ว่าจะเป็นนายทองเหม็นนายจันหนวดเขี้ยวนะครับ และก็จะเป็นฝ่ายพม่าก็เป็นสุกี้พระนายกองนั่นเอง หรือตลอดจนเนเมียวสีหบดี หรือมังมหานรธานะครับ แต่มันก็ปรากฏชื่อบุคคลสำคัญบุคคลหนึ่งนะครับ บุคคลนี้ไม่ใช่นักรบ ไม่ใช่ทหารแต่อย่างใด แต่เป็นพระครับ ใช่ครับ ที่ผมจะกล่าวถึงนี่คือ พระอาจารย์ที่เป็นขวัญกำลังใจให้แก่บ้านระจันนั่นคือพระอาจารย์ธรรมโชติครับ แต่ใน EP นี้ผมจะไม่ได้กล่าวถึงประวัติของพระอาจารย์ธรรมโชติแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมจะกล่าวถึงการหายไปหลังจากศึกบ้านระจันนะครับ ว่าพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยท่านหายไปไหนกันหลังจากบ้านบางระจันแตกนั่นเองครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปติดตาม EP นี้พร้อมๆกันได้เลยครับ ชื่อของพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับผู้เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านบางระจันถูกบันทึกในหนังสือเล่มที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทยหลายสมัยครับอย่างไทยลบพม่าโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งมีเนื้อหาระบุว่าหลังจากค่ายบางระจันแตกพระอาจารย์ธรรมโชติก็หายไปปมที่ทิ้งไว้คาใจแบบนี้นะครับมันกลายเป็นอีกคำถามหนึ่งให้ชวนค้นหาว่าพระอาจารย์ธรรมโชตินั้นหายไปไหนกันแน่ หากเราพิจารณาจากฐานข้อมูลในพงศาวดารที่มีการเขียนถึงค่ายบางระจันและการมีตัวตนอยู่จริงของพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับมันก็พอค้นหาได้บ้างครับและนักประวัติศาสตร์และคนเก่าแก่ในท้องถิ่นเนี่ยต่างก็มีตำนานเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไปครับแต่ว่ามันมีหลายทฤษฎีมากๆเลยละครับที่ระบุถึงเรื่องนี้ โดยทฤษฎีหนึ่งนะครับเขากล่าวว่าหลังจากเสร็จศึกบางระจันแล้วพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนางบวชครับหรือแม้แต่มีคำบอกเล่านะครับเรื่องพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยท่านไปจำพรรษาอยู่ถ้ำแถบนครราชสีมาครับ สำหรับกรณีที่ท่านมาจำพรรษาอยู่วัดนางบวชนะครับเรื่องนี้มนัสโอภากุลซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเมืองสุพรรณเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่ค้นหาหลักฐานและข้อมูลสนับสนุนสันนิษฐานนี้ครับบทความที่เขียนขึ้นก็คือบทความพระอาจารย์ธรรมโชติหายไปไหนซึ่งบทความนี้อยู่ในนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมฉบับเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2526 ครับโดยคุณมนัสเนี่ยเล่าว่าระหว่างร่วมงานในชุดคณะกรรมการอนุรักษ์และปรับปรุงโบราณสถานในจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อพุทธศักราช 2519 คณะได้ลงสำรวจโบราณสถานบนภูเขาวัดเขานางบวช โดยพื้นที่ที่คณะสำรวจคณะนี้ได้ลงสำรวจก็คือวิหารหลังหนึ่งครับที่มีเรื่องเล่าว่าเป็นวิหารของพระอาจารย์ธรรมโชติที่ไว้ใช้นั่งวิปัสสนากรรมฐานและเมื่อมีคนถามถึงตามข้อมูลในพงศาวดารครับว่าหลังค่ายบางระจันแตกไม่ทราบว่าพระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยหายไปไหน แต่ผู้ที่ตอบคำถามนี้ได้ก็คือลุงยันอิงคาวระครับซึ่งเป็นทายกวัดเขานางบวชผู้นำคณะกรรมการสำรวจในวัย 75 ปีณขณะนั้นครับซึ่งลุงยันได้กล่าวบอกว่า พระอาจารย์ธรรมโชติท่านไม่ได้หายไปไหนท่านกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเขานางบวชตามเดิมโดยลุงยันเองเนี่ยเป็นคนในพื้นที่ครับและลุงยันก็อ้างว่าปู่ย่าตาทวดเขาเล่าให้ฟังต่อๆกันมาว่าหลังค่ายบางระจันแตกพระอาจารย์ธรรมโชติหลบหนีมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเขานางบวชทหารพม่าไล่ติดตามมาด้วยเมื่อถึงวัดก็หาตัวไม่พบทั้งที่พระอาจารย์ธรรมโชติอยู่ที่วัดเขานางบวชแต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนถามต่อไปว่าท่านจะหายไปไหนได้อย่างไรท่านก็หายตัวลงไปอยู่ภายใต้อุโมงค์ของวิหารนี้ที่ท่านเคยนั่งวิปัสสนากรรมฐานแต่ลุงยันเขาก็ยืนยันคำตอบครับว่าเขาไม่ได้พูดเท็จครับและกล่าวตามที่ปู่ย่าตาทวดเล่ามาจริงๆพอได้ยินคำตอบของลุงยันแบบนี้นะครับแสดงว่ามันมีอุโมงค์จริงหรือเปล่าอยู่ใต้วิหารของวัดเขานางบวชนี้ หลักฐานที่จะมายืนยันข้อมูลนี้นะครับนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยอ้างถึงคำบอกเล่าของอาจารย์พินโสคุมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกันตสูศึกษาลัย ซึ่งอาจารย์พินโสคุมาเนี่ยนะครับท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการชุดเดียวกันกับที่ทำงานกับคุณมนัสครับ และท่านก็ได้ให้ข้อมูลว่าเคยขึ้นมายิงแย้บนภูเขาลูกนี้สมัยวัยเด็กและเคยลงไปเล่นในอุโมงค์นั้นจำได้ว่ามีพื้นที่พอให้คนอยู่ได้ประมาณ 5-6 คน หลักฐานเหล่านี้ที่ยกมาอ้างอิงนะครับก็คือประเภทโบราณสถานในพื้นที่นั่นเองโดยวัดเขานางบวชนะครับมีโบราณสถานหลายแห่งอยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายครับเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสเมืองสุพรรณเสด็จขึ้นวัดเขานางบวชทรงพระราชหัตถเลขาเปรียบเทียบลักษณะวัดเขานางบวชที่บางส่วนสอดคล้องกับลักษณะวัดสมัยพระนครศรีอยุธยาครับ โดยมีข้อความที่พระพุทธเจ้าหลวงเล่าไว้ว่า เขานางบวชนี้เป็นที่ราษฎรนับถือมากมีกำหนดไหว้กันกลางเดือนสี่มาแต่หัวเมืองอื่นก็มากใช้เดินทางบกทั้งนั้น แต่เรื่องนี้นะครับคณะสำรวจเนี่ยยังมองว่าข้อความจากพระราชหัตถเลขาข้างต้นสนับสนุนว่าพระอาจารย์ธรรมโชติมีแนวโน้มกลับมารุ่งเรืองในสมัยกรุงธนบุรีอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจากชื่อเสียงของท่านมีผู้เดินทางมาไหว้กันสืบเนื่องจากเรื่องเล่าที่ว่ากันว่าเมื่อท่านกลับมาอยู่ที่วัดเขานางบวชก็ได้รับความนับถือจากความสามารถในการรักษาคนป่วยด้านการแพทย์แผนโบราณซึ่งพอจะเป็นเหตุเป็นผลกันว่าทำให้วัดเขานางบวชเนี่ยมีชื่อเสียงอีกครั้งทั้งที่สภาพพื้นที่บนเขาโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีสิ่งจูงใจอื่นแบบเฉพาะเจาะจงครับก็คงจะมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของพระอาจารย์ธรรมโชติเท่านั้นที่ดึงดูดบุคคลเข้ามาที่นี่ได้ ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับมันมาภายในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับมีคนอ้างว่าเป็นเสียงหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโนครับแห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ YouTube นะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2555 ครับ โดยเนื้อหาในคลิปส่วนหนึ่งนะครับพูดถึงประสบการณ์จากการไปธุดงค์ในป่าของหลวงพ่อจรัญซึ่งเรียกกันว่าดงพญาไฟซึ่งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาครับซึ่งหลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านได้ไปพบกับบันทึกจารึกในถ้ำครับเกี่ยวกับพระคาถาของพระอาจารย์ธรรมโชติแต่จนแล้วจนรอดนะครับเนื้อหาในคลิปที่กล่าวอ้างนี้ไม่มีหลักฐานอื่นที่มาสนับสนุนให้ชัดเจนเพียงพอครับอีกทั้งแถบดงพญาไฟซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งมักจะเป็นเรื่องตำนานเรื่องเล่าลึกลับเหนือธรรมชาติต่างๆเนี่ยเนื่องจากสภาพพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าดงดิบที่น่ากลัวอยู่พอสมควรอยู่แล้วครับ แม้จะมีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงครับไม่มีเรื่องราวใดเลยที่ระบุว่าเป็นความจริงได้แน่ชัดอีกทั้งนักประวัติศาสตร์ที่ศึกษาข้อมูลเรื่องบ้างบางระจันนะครับก็สังเกตมานานแล้วว่าฝั่งพม่าเนี่ยไม่มีหลักฐานกล่าวถึงค่ายบางระจันเลยซึ่งค่ายบางระจันนี้อาจจะไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้ครับแต่นี่ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องไปศึกษาค้นคว้ากันต่อไปครับ ส่วนในประวัติศาสตร์ฝั่งไทยนะครับก็มีปรากฏในพงศาวดารไทยรบพม่าของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับมีเนื้อหาส่วนหนึ่งระบุชื่อพระอาจารย์ธรรมโชติวัดเขานางบวชแขวงเมืองสุพรรณเป็นพระซึ่งได้รับนิมนต์มาปลุกขวัญชาวบ้านเพื่อปกป้องคุ้มครองและต่อต้านทัพพม่าโดยการแจกตะกรุดทำพิธีไสยศาสตร์สร้างขวัญกำลังใจและสนับสนุนชาวบ้านบางระจันไปทำสงครามในช่วงที่ทัพพม่ามาตีกรุงศรีอยุธยาครับส่วนพระราชพงศาวดารและบันทึกฉบับอื่นๆนะครับก็มีการกล่าวถึงเรื่องนี้เหมือนกันอาทิเช่นพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมฉบับมิติสมิวเซียมหรือฉบับหมอบัตเรซึ่งตรงนี้นะครับศาสตราจารย์ดร.สุเนศ ชุตินทรานนท์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยกล่าวระหว่างร่วมงานเสวนาศึกบางระจันพงศาวดารเรื่องจริงและที่อิงนิยาย ในปีพุทธศักราช 2559 ว่ามีบันทึกอยู่เพียงไม่กี่บรรทัดเท่านั้นเองครับ แต่ก็แน่นอนครับว่าผู้บันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยย่อมนำเสนอจากข้อมูลมุมมองแนวคิดและภูมิหลังบางอย่างของตัวเองครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าจะยึดถือหลักฐานอ้างอิงจากแหล่งไหนหรือเป็นแง่มุมคำถามให้นำไปศึกษาพิสูจน์และวินิจฉัยกันต่อไปครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับว่าท่านหายไปไหนหลังสงครามเสียบ้านบางระจันและเรื่องราวที่ผมนำเสนอมาทั้งหมดนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกท่านสามารถติเตียนแนะนำคอมเมนต์เข้ามาใน EP นี้ได้เลยนะครับผมรับฟังทุกคำชมและคำติเตียนครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกท่านครับ